สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวจรก็อยู่ไฮ่อยู่นาของบ่าวจรเองเนาะ ก็เอาเป็ดเอาไก่มาให้พ่อให้แม่เนาะพี่น้อง ก็บ่าวจรก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ้ายไถฮุดนาเนาะ ก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ทางพุ้นก็สิเป็นอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นไถฮุดนาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นไฮ่นาที่เพิ่นไถฮุดไว้เนาะ อันนี้ก็เพิ่นไถไว้ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังเนาะ เพิ่นไถตะกร้าไว้บ่ หรือว่าไถฮุดไว้พี่น้อง ฝนตกลงมาก็บ่ค่อยมีน้ำดอกเนาะ นาบ่าวจรก็ แต่ละปีก็มีแต่ดำแห้งดำโพงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไฮ่นาที่เพิ่นไถไว้เนาะ สงสัยไถไว้หว่างเช้านี่เนาะพี่น้อง หาก็ได้สามสี่ร่องเนาะ ไฮ่นาก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิกั้นไว้เป็นร่องไผร่องมันเนาะ ไฮ่นาก็พอดีดำเนาะพี่น้อง ก็บ่ถึงว่าใหญ่บ่ถึงว่าน้อยเนาะ ใหญ่หลายก็ดำนานแล้วเนาะพี่น้อง นี่สิเป็นอ้ายเพิ่นเนาะ ไถฮุดนา คนดุคนหมั่นเด้พี่น้องนี่ เสียดายอย่างเดียวเนาะ เพิ่นเว้าบ่ค่อยได้เนาะ รถไถก็เก่าแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> จักสิอยู่ได้ฮอดปีใด หลายปีแล้วรถคันนี้ก็มันก็เฒ่าก็แก่แล้วเนาะ ตั้งแต่บ่าวจรยังเป็นเด็กน้อยอยู่พี่น้อง ตั้งแต่บ่าวจรยังบ่ทันไปกรุงเทพฯเนาะ งานก็เป็นงานดินทรายเนาะพี่น้อง ก็ไถง่ายอยู่เนาะ เป็นดินทรายแก่นตมเนาะพี่น้อง หน้าตาคนขับ เมื่อยบ่ <laughs> เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาให้พ่อให้แม่กินแต่ละปีก็อ้ายเพิ่นนี่นะพี่น้องเอ้ย อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ ก้อนขี้ไถที่เพิ่นไถไว้พี่น้อง เพิ่นถามบ่าวจรว่างามบ่เพิ่นว่า เพิ่นไถงามบ่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นนี่นี่เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ต้องเว้าดีนำเนาะพี่น้อง คันเว้าฮ้ายนี่แฮ่งแล้วแหล้ว ต้องเว้าดีนำเพิ่น ต้องย่องเอาเนาะ เพิ่นก็เป็นคนบ่คือหมู่นี่เนาะ เพิ่นก็เว้าบ่ค่อยได้ ปากบ่ค่อยได้พี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้อง ไคแน่มื้อนี้มันบ่ค่อยแดดปานใดเนาะพี่น้อง มันก็ครึ้มๆมาคือฝนสิตกนี่เนาะ ทางนี้ก็ยังสิเป็นป่าอยู่เนาะพี่น้อง ก็ยังสิเป็นป่าเอาไว้หาดอกกระเจียว หาเห็ด หาหอนเนาะ บัดหน้าบัดในก็น่าสิเป็นไฮ่นา ไฮ่นาเบิดเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดฮั้วไว้ สิไว้ปลูกหมากถั่วหมากแตงเนาะพี่น้อง ฮั้วสวนเพิ่น ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่เนาะ นี่ก็สิเป็นไฮ่นาที่เพิ่นไถฮุดไว้แล้วเนาะ อันนี้สิเป็นนาใหม่เนาะพี่น้อง นาเสาใหม่เนาะ พุ้นก็สิเป็นหนองสา เฮาบ่ฮู้ว่ามีน้ำหลายส่ำใดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเนาะว่ามันมีน้ำหลายส่ำใดแล้ว อันนี้สิเป็นน้ำในผายเนาะพี่น้อง น้ำในหนองเนาะ หลังจากฝนตกลงมาพี่น้อง ก็น้ำก็มีหลายเติบเนาะ น้ำฝนตกใหม่เนาะอันนี้ นี่ก็พอปล่อยปลาได้แล้วพี่น้อง บาดดำนาบ่มีน้ำก็สงสัยสิดูดเอาในหนองเนาะพี่น้อง ขึ้นใส่ไฮ่นาเนาะ เวลาดำไฮ่ดำนา เพราะว่าแต่ละปีเฮาก็ดำพงคู่ปีเนาะ ถ้ามีน้ำในหนองในหยังก็สิดูดน้ำใส่เนาะ เพิ่นก็สิมีจักน้อยเนาะพี่น้อง เพิ่นซื้อจักน้อยมาใส่ มาดูดใส่เนาะ นี่ก็สิเป็นพ่อเพิ่นเนาะ ป้านคันนาอยู่พี่น้อง
เอารถยุกตำบัด
นี่คันนาใหม่วะเนี่ย
เออ นาปลูกมัน
แต่ก่อนเพิ่นปลูกมันเนาะ
เออ เลยป้านเฮ็ดนาบัด
ปลูกมันบ่เป็นหัวบ่
เป็นหัวใหญ่หนึ่ง เลยสาวเฮ็ดนาบัด
ให้สาวเฮ็ดนาเพิ่นน่ะ ตะกี้ปลูกมันเนาะพี่น้อง
เออ
อันนี้ก็สิเป็นไฮ่นาบ่ได้เดี๋ยวนี้
ดำนา เอาเข้าแล้วบัด
เจ้านอนนาจักปีแล้วพ่อเนี่ย
ว่า 4 ปี 5 ปี
อ๋อ 4-5 ปีแล้วพี่น้อง ตั้งแต่นอนนามาเนาะ นอนประจำอยู่ไฮ่อยู่นาแล้วพี่น้อง เป็นคนโคกคนป่าแล้วเนาะ
พออยู่ตอนแล้ว
อยู่ไฮ่อยู่นาก็พออยู่เนาะพี่น้อง มีน้ำมีในเนี่ย
อันน้ำบาดาล
นี่หลานน้อยมาแล้วพี่น้อง มาแล้วคุณจิหล่อนะ ได้บ่
ได้อะ ได้หลาย
ได้หลาย เห็นบ่ขนมลุงซื้อมาให้นะ
มันอยู่ไหน
อยู่ในเถียงหั่นแหละ
โอ้ย เถียงอะ
เออ เห็นบ่
เห็น
เห็น กินแล้วบ่ เออ แม่นางคุณจิหล่อได้หลายบ่
หลาย
หลาย หลายส่ำใด เป็นข้อง แม่นบ่ มาแล้วขุดจิหล่อกันแล่นลงมาหาพ่อใหญ่เลยเนาะ มาสอบพ่อใหญ่ ป้า ป้าไปเถียงปะ มันแดดปะ
บ้านคณะบ่ ฮะ
ป้าต้อมไปเถียงปะ อันนี้ก็สิเป็นแบ้เพิ่นเนาะ เพิ่นปล่อยไว้พี่เนาะ ปล่อยให้มันกินหญ้าตามไฮ่ตามนาเนาะ หญ้าช่วงนี้ก็กำลังเริ่มเขียวเริ่มงามเนาะพี่น้อง นี่สิเป็นลูกแบ้เนาะ แบ้น้อยกำลังใหญ่ กำลังเป็นตาแพงพี่น้อง ยืนง่อยต่ออยู่ อันนี้สิเป็นแบ้ของน้องสาวเนาะพี่น้อง เพิ่นซื้อมาใหม่บ่ตัวนี้ แต่เขายาวขนาดพี่น้องเลย ซื้อมาใหม่ เฮาผูกไว้ก่อนเนาะ แต่เป็นตาซนแท้นี่ เขามันยาวขนาด บรรยากาศรอบๆ ไฮ่นาพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นเถียงของอาของอาวเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็นอนไฮ่นอนนาเนาะ ยามไฮ่ยามนาเพิ่นก็เฮ็ดนาคือกันเนาะพี่น้อง ทางพุ้นก็เป็นเถียงของเอื้อยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็นอนไฮ่นอนนาเนาะพี่น้อง เถียงก็ใกล้ๆ กันเนาะ สามสี่เถียงเนาะพี่น้อง โอ้ ทางพุ้นก็เป็นเถียงคือกันเนาะ มีแต่ญาติพี่น้องกันเนาะพี่น้อง แถวนี้เนาะ ไฮ่นาก็ติดๆ กันไปเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนแหน่เด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจอนก็ขอตัวลาก่อนพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง